สวัสดีครับ บรรทุกดีครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี นะครับ เพิ่งเข้าใหม่ครับคันนี้ Nkr หนึ่งร้อยสามสิบ Turbo ห้างแท้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นปีห้าหนึ่งนะคันนี้ ถูกๆครับคันนี้รถพร้อมใช้งานนะรถพร้อมใช้งาน ทะเบียนขาดหนึ่งปีนะครับ ทะเบียนขาดหนึ่งปี ขายถูกๆครับตามสภาพคำว่าตามสภาพนี่คือพร้อมใช้งานนะใช้งานได้ปกติเพิ่งขับกลับมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ ร้อยกว่าโล ถูกๆครับตาเพชร ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวดราม่ากันอีก ใครรับได้ก็มาซื้อไปแล้วกัน ไม่ชอบดราม่า <laughs> ระบบแอร์ยังไม่ได้เช็คนะครับระบบแอร์ เบาะไม่ขาดนะครับเบาะไม่ขาด ตัวคอนโซลตัวนี้ยังอยู่นะอยู่อยู่ด้านหลังอยู่ตรงนี้แหละ นี่มันแอบอยู่ตรงนี้ แอบอยู่ตรงนี้ครับ ภาษีขาดหนึ่งปีนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับเครื่องนิ่ม ตำหนิคัสซีนะครับตำหนินี่ตำหนิคัสซีนะ ไม่เป็นไรหรอกครับแค่นี้แค่นี้ไม่เป็นไร อ่ะเขาเขาไปเอาไอ้ตัว ไอ้ตัวรองคัสซีน่ะเชื่อมติดกับตัวคัสซีจริง ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับไม่ได้มีผลอะไร แล้วก็ตัว ไม้คัสซีเทียมนี่หักเปลี่ยนครับเปลี่ยนตัวนี้ ขายถูกๆครับ แสนแปดห้าแสนแปดห้านะฟังไม่ผิดหรอกหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับรถพร้อมใช้งาน เดี๋ยวลองยกเครื่องอ่า นี่ครับสภาพเครื่อง นิ่มๆเลย รถเพิ่งขับมาจอดได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ขับมาจอดได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ตัว power ซึมนะครับซึมต้องไปเปลี่ยนลูกยางมาเปลี่ยนลูกยางมา สภาพดีครับผม สภาพนี้ ดูเร่งนะดูเร่งนะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท สนใจสอบถามเพิ่มเติมก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สาม นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า เก้า สาม เพิ่มเบอร์โทรผมเข้าไปในช่อง ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะครับผม ช้าอดนะครับ ผมแจ้งเลยช้าอด NKR ร้อยสามสิบ Turbo ปี ห้าหนึ่ง รถห้างแท้นะครับ ช้าอดนะครับ ช้าอด ช้าอดครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ